สุดฮือฮา พระธาตุเสด็จเกาะรอบองค์หลวงปู่ดู่ จนเป็นสีชมพู สาธุชนแห่สาธุ สาธุชนฮือฮา พระธาตุเสด็จเกาะรอบองค์หลวงปู่ดู่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจนเป็นสีชมพู แห่สาธุเป็นบุญตาที่ได้เห็น กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพรูปหล่อหลวงปู่ดู่ ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่มีวัตถุเม็ดเล็กๆสีชมพู เกาะอยู่เกือบเต็มองค์ พร้อมระบุข้อความว่า เป็นบุญตาที่ได้ชื่นชมบารมีพระโพธิสัตว์ใหญ่ พระธาตุเสด็จองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ณ พระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ชั้นพระนอน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นบุญอย่างยิ่งที่หลวงพ่อพระคุณปารมีเมตตาให้ถ่ายภาพหลวงปู่ค่ะ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น แห่สาธุ เป็นบุญตาที่ได้เห็น และแชร์ส่งต่อกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งรูปหล่อหลวงปู่ดู่ที่พระธาตุได้เสด็จมาอยู่นั้น เป็นรูปหล่อเนื้อสีน้ำตาล ขนาดหน้าตักประมาณ สาม นิ้ว อยู่ในครอบแก้ว ตั้งอยู่บนหลังรูปปั้นช้างสีทอง ภายในพระวิหารพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ โดยไวยาวัจกรวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเผยว่า เมื่อหลายปีที่ผ่านมา มีญาติโยมนำรูปหล่อหลวงปู่ดู่มาถวายให้แก่เจ้าอาวาสวัด ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เก็บไว้ภายในกุฏิ ต่อมาเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา ได้เกิดพระธาตุสีชมพู เสด็จมาประทับอยู่กับองค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งแรกมีจำนวนไม่มากนัก ก่อนที่ต่อมาได้เพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเชื่อว่าเจ้าอาวาสวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นพระที่เคร่งการปฏิบัติ สวดมนต์ถือศีลภาวนาเป็นประจำ พระธาตุก็อาจจะเสด็จมาประทับในวัตถุที่เป็นมงคลที่ผู้นั้นครอบครองอยู่ก็เป็นได้